สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบนะครับจากการประชุมครม.เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมา กระทรวงการคลังนะครับชงครม.ไฟเขียวมาตรการแก้หนี้ NPL 3 กลุ่ม พักจ่ายดอกเบี้ย 3 ปี ลดเงินส่ง FIDF 50% โดยกระทรวงการคลังร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย แถลงโครงการนะครับคุณสู้เราช่วยเพื่อเป็นการช่วยลูกหนี้อะไรบ้างนะครับ3อย่างด้วยกันก็คือลูกหนี้บ้าน ลูกหนี้รถลูกหนี้ SME นะครับเป็น NPL ไม่เกิน 1 ปี หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าคำว่า NPL นี่มันคืออะไรนะครับ NPL ก็คือหนี้เสียนั่นแหละครับคือหนี้ที่ค้างชำระเกิน 90 วันหรือไม่ได้ชำระคืนตามข้อกำหนดหรือข้อสัญญาที่ตกลงกันไว้นะครับก็เรียกว่า NPL นั่นเองนะครับรวมๆแล้วมีประมาณ 2.3 ล้านราย รวมวงเงินก็ประมาณ 1.3 ล้านบาทประมาณนี้นะครับจะพักดอกเบี้ยให้เป็นเวลา 3 ปี วันนี้นะครับวันที่ 11 ธันวาคมเวลา 14 นาฬิกานายพิชัย ชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานงานเปิดตัวโครงการคุณสู้เราช่วย เพื่อให้ช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยและ SME พร้อมด้วยนายเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและผู้บริหารสถาบันการเงินโดยมีนายลวรณ แสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือและหนังสือแสดงเจตนารมณ์ระหว่างกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยและสมาคมธนาคารนานาชาติ สำหรับโครงการมาตรการแก้หนี้ดังกล่าวนะครับมีวัตถุประสงค์ก็คือ หนี้ได้รับการปรับปรุงโครงสร้างสามารถชำระได้และเมื่อสามารถชำระได้แล้วให้สามารถเข้าถึงสินเชื่อเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับโดยจะเข้าช่วยเหลือลูกหนี้3กลุ่มคือ หนี้บ้านหนี้รถ หนี้เพื่อประกอบอาชีพหรือ SME โดยจะพักจ่ายดอกเบี้ยให้เป็นเวลา3ปีให้กับลูกหนี้ที่เป็น NPL หรือหนี้เสียมาไม่เกิน1ปี โดยปิดวันนับยอดหนี้1ปีไม่เกินวันที่31 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับพูดง่ายๆก็คือใครที่เป็นหนี้เสียค้างจ่ายไม่ว่าจะเป็นค้างค่าบ้านที่กำลังผ่อนชำระ ค้างค่างวดรถเป็นหนี้เสียและเป็นหนี้ของผู้ประกอบการ SME ที่เป็นหนี้เสียกับสถาบันการเงินย้ำนะครับว่าเป็นหนี้ค้างชำระไม่เกิน1ปีแต่ต้องไม่เกินวันที่31 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ จะพึ่งเป็นเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคมนี้ไม่ได้นะครับไม่เข้าเกณฑ์สำหรับเงื่อนไขลูกหนี้ใน3กลุ่มนะครับก็ได้แก่กลุ่มแรกก็คือหนี้บ้านที่มีมูลค่าหนี้ไม่เกิน3ล้านบาท และเป็น NPL ไม่เกิน1ปี กลุ่มที่2หนี้กู้ซื้อรถยนต์ไม่เกิน 800,000 บาทต่อคันและเป็น NPL ไม่เกิน1ปี และกลุ่มที่3 SME ที่กู้เงินเพื่อประกอบอาชีพวงเงินไม่เกิน3ล้านบาทต่อรายที่เป็น NPL ไม่เกิน1ปีเช่นกันนะครับ ขณะที่วงเงินรวมทั้งหมดที่จะเข้าโครงการ คิดเป็นมูลค่ารวม 1.3 ล้านล้านบาทนะครับ มีลูกหนี้ที่เข้าข่ายรวม 2.3 ล้านบัญชี โดยมีจำนวนและวงเงินดังนี้นะครับ 1. หนี้บ้านราวๆ 4.6 แสนบัญชี วงเงินรวมประมาณ 4.83 แสนล้านบาท หนี้ที่ 2 หนี้รถและ 3 หนี้ SME ที่กู้เพื่อประกอบอาชีพ 4.3 แสนบัญชี วงเงินก็รวมๆประมาณ 4.54 แสนล้านบาทนะครับ ทั้งนี้แหล่งเงินที่จะใช้รัฐบาลจะร่วมกับสถาบันการเงินโดยรัฐบาลจะลดอัตราเงินนำส่งเงินสมทบกองทุนฟื้นฟูหรือ FIDF จากธนาคารพาณิชย์ลงครึ่งหนึ่งเหลือ 0.23% ต่อปีจากเดิม 0.46% ต่อปี เพื่อนำเงินนี้มาช่วยจ่ายดอกเบี้ยแทนทำให้ผู้ที่ชำระหนี้สามารถจ่ายชำระเงินต้น ซึ่งสถาบันการเงินจะใส่เงินเข้ามาตรงนี้ส่วนหนึ่ง ก็นับว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์สำหรับผู้ที่เป็นหนี้จาก3ประการที่กล่าวมาแล้วเพื่อให้คนเหล่านั้นนะครับกลับมาใช้หนี้ได้ใหม่อีกครั้งแถมยังสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ครั้งใหม่ได้อีกด้วย แทนที่จะเป็นหนี้เสียค้างอยู่ในระบบที่ไม่สามารถที่จะชำระได้แล้ว แต่ขอย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าโครงการนี้เขาไม่ได้ปรับหนี้ให้อัตโนมัตินะครับถ้าใครที่เข้าเกณฑ์ดังที่กล่าวมาแล้วให้รีบไปติดต่อธนาคารหรือสถาบันการเงินที่ท่านเป็นลูกหนี้อยู่นะครับ ถึงจะได้รับการช่วยเหลือจากโครงการนี้ ถ้าท่านไม่ไปติดต่อท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ลองตรวจสอบดูนะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์นั้นหรือเปล่านะครับ